ครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้ฟังก์ชันนะครับ Stop Start Engine Stop Start นะครับ การระบบตัวนี้ก็คือกรณีที่เราใช้งานก็คือถ้าเรากดนะครับ กดหนึ่งครั้งนี่ครับ อันนี้คือนี่คือทำงานนะครับ อันนี้คือปิดระบบนะครับ off นี่คือปิด ถ้าอย่างนี้คือระบบทำงานนะครับ ระบบ Stop Start มีประโยชน์ตอนที่เราติดไฟแดงนะครับ เครื่องยนต์จะดับ แต่เครื่องเสียงระบบไฟระบบแอร์นี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องยนต์จะสตาร์ทขึ้นมาภายในเสี้ยววินาทีนะครับ ก่อนออกตัวจะไม่ส่งผลเสียต่อการออกตัวของรถนะครับ ประโยชน์ก็คือเวลาเราติดไฟแดงนะครับ เครื่องยนต์จะดับ ประโยชน์ที่ได้ก็คือเราจะประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ ก็ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ มีมีในรถรุ่นใหม่หลายๆคัน ลองเอาไปใช้ดูนะครับ นี่มีไฟหน้าออโต้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำการใช้ไฟหน้าออโต้อีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชัชสุรินทร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ